ิ่งที่มันจะสร้างความสะเทือนใจมากที่สุดก็คืออารมณ์พุ้งมันพุ่งทุกอย่างบางทีเช้าพุ่งไปอย่างหนึ่งในด้านอารมณ์ของความรักทั้งๆท,ที่บวชกเมาในพระพุทธศาสนาพยายามปฏิญาณตนไว้แล้วว่านิพานัาสสะสกิริยายะเอตังกาสาวังเหิตวา เึงแปลเป็นใจความว่าเราขอรับผ้ากาสาวพัดเพื่อทำให้แจ้งถึงปณิพานนีในบริการหนึ่งในบริการหนึ่งก็ได้สมาทานไปกรมรมฐานไว้แล้ว,วอิมาหังพระกวาอตตภาวังตุมหากางังพริจชามิเึ่งแปลเป็นใจความว่าข้าพเจ้าขอมอบกายถวายชีวิตด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คำว่ามอบกายถวายชีวิตก็หมายถึงว่าจะไม่ทำกิจใดๆอย่างใดอย่างหนึ่งให้ผิดต่อพระพุทธพจน์บทสมบาลีว่าสิ่งใดที่องค์สมเด็จพระเจินสีทรงรัสว่าไม่ควรจะไม่ทำอย่างนั้นสิ่งใดที่องค์สมเด็จพระพักวันบรมศาสดาทรงแนะนำทรงเสริมให้ปฏิบัติจะทำอย่างนั้น อันดับแรกจะทำเอาจิตเข้าถึงชาให้ได้ <c oughs> ท่านกล่าวว่าแม้แต่ตั้งใจไว้อย่างนี้ไอ้ความเลวของจิตมันก็ยังยังปรากฏมันฟุ่งทุกแบบในการแรกที่ครูบาอาจารย์สอนท่านบอกว่าหนึ่งให้กำหนดรู้ลมให้ใจเขาออก มีทีกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกก็ปล่อยรมตามธรรมดาให้มาให้ใจธรรมดาคือว่าไม่ฝืนลมให้ใจไม่บังคับให้แรงไม่บังคับให้เบาไม่บังคับให้ยาวไม่บังคับให้สั้นให้มันอยู่ตามปกติของมันเวลาให้ใจเข้ารอาจารย์สอนวันให้นึกว่าพุทธ เวลาให้ใจออกให้ในึกว่าโธ่แล้วครูคบาอาจารย์ก็บอกวา่าถ้าหากว่าปฏิบัติได้อย่างนี้ขนาดใดที่อารมณ์จิตรู้ลมหายใจเข้าให้ใจออกขณะดใดที่อารมณ์จิตรู้คำว่าพุโธขณะนั้นอารมณ์จิตเป็นสมาธิท่านสอนไว้เพียงเท่านี้แล้วท่านก็ทิ้งท้ายวา่า ถ้าเธอทำไม่ได้จงอย่ากลับมาหาฉันนี่เป็นคำสอนและก็เป็นคำสั่งของอาจารย์การรู้ลมให้ใจเข้าใ,ใจออกการภาวนาว่าพุโทโธเป็นคำสอนแต่ว่าคำสั่งก็คือว่าถ้าเธอทำไม่ได้ยังไม่สามารถจะชนะจิตได้ ถ้าเธอยังทอดทิ้งอารมณ์ทั้งสองระการไม่สามารถจะบังคับให้อารมณ์จิตตรงยินได้เป็นเอกคตารมณ์คำว่าเอกคตารมก็คือไม่ลืมคำว่าพุโทโธไม่ลืมกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกและในขณะที่ใช้คำว่าพุโทโธขณะที่รู้ลมให้ใจเขาออก จะไม่ยอมให้สิ่งอื่นเข้ามามีอำนาจเหนือใจแต่พระอาจารย์ที่น็็แนะนำมาอีกว่าในเมื่อฝึกใหม่ๆเราจะชนะใจตลอดเวลาที่เราทรงจิตตั้งอารมณ์ไว้จะเพราะเวลาไม่ได้มันก็มีอาการที่ลมอารมณ์จะพุ้งซ่านไปสูอ่อารมณ์อื่นได้บ้างเป็นของธรรมดาแต่ถ้าว่าเมื่อมันซ่านไปเราก็ดึงเข้ามา ดึงเข้ามาแล้วมันซ่านไปใหม่มันรู้สึกตัวเข้ามาเไรก็ดึงเข้ามาใหม่จงกว่าเราจะชนะใจคือทรงอารมณ์ได้ตามที่เราตั้งตั้งตั้ง,งเวลาไว้สันส้นๆท่านบอกว่าคําแนะนำอาจารย์ในขั้นต้นท่านบอกไว้เท่าน,นี้แล้วท่านก็พยายามหาทางฝึกทุกอย่างหาในสถานที่สงัด เสงอัดแจกเสียงเสงอัดแจกบรรดาสถานที่เปล่งสนประเวชาชนหามุมสงัดนั่งสมาธิในการัตมตัดสองชั้นบางนั่งพับเทียบบางนั่งเอ็นกายบ้างนั่งห้อยขาหลงังพิงผาฟ้าเท้าหลังพิงเสาบ้าง พยายามกำหนดรู้ลมหายใจเข้าจะออกฟังมาที่แรกแ่านบอกมันง่ายเหลือเกินรู้สึกว่าพระกรรมฐานนี่ไม่มีอะไรยากเพียงแค่นี้น่นะที่จะเกินวิสัยของเราแต่วก็ทำเข้าจริงๆบางคราวมันก็สามารถจะ,ะรักษาอารมณ์ได้ยาวถึงห้านาทีสิบนาที คือกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกกร้องกับคำภาวนาให้ใจเข้านึกว่าพุทธให้ใจออกนึกว่าโทแล่ว่าการในการบางครั้งท่านบอกว่ามันกลุ่มกลัดจริงๆแม้แต่อย่าพึงตั้งอารมณ์ไม่ทังสองนาทีมันก็ทรงอารมณ์ไม่อยู่่านจะไปหาท่านสครูท่านครูให้แก้ไขอารมณ์ท่านก็สั่งไว้ ว่าเธอไม่สามารถจะรักษารมนี้ได้ไม่ต้องเข้ามาหาฉันอีกบรรดาท่านประโยคข่าวาจรทั้งหลายครูสมัยนั้นดุเกินไปไหมต้ความจริงถ้าคิดว่าครูสมัยนี้นัน่นดุเกินไปและเขายังน้อยเกินไปคือว่าน้อยเกินไปสําหรับ กฎที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบริมศาสันดาสมมารสรมพุทธเจ้าสอนเทมายนั่นองค์สมเด็จพระจินวรสอนอย่างยอดตั้งแต่ต้นยันอราตะคนเมื่อสอนแล้วองค์สมเด็จพระทุศพนก็ส่งพระโปะนันงเข้าป่าเมื่อสั่นศึกษากันอยู่เวลาไม่เกินหนึ่งชั่วโมงพระพุทธเจ้าไม่เคยพูดกับใครถึงชั่วโมง ไม่เคยเจอบทคำสอนตอนไหนเลยที่องค์สมเด็จพระจอมไตรสอนถึงหนึ่งชั่วโมงเอาอย่างมากเราถือว,ว่าหนึ่งชั่วโมงก็แล้วก,กันว่าสอนหนึ่งชั่วโมงเนี่ยจะมีอะไรบ้างลองวัดภาพกันดูแต่เมื่อองค์สมเด็จพระบรมครูสอนแล้วก,ก็ทรงพระทั้งหลายแล้วนั่นเข้าป่าไปเลยไม่ต้องกลับมาหากันอีก แต่ว่าบรรดาท่านหลายเหล่านั้นเข้าป่าไปแล้วกวาอาจจะเข้ามาพบองค์สมเด็จรบ,บางทีแกวบางทีก็ไม่ถึงบรรษาบางท่านก็จะบรรษาในป่าบรรลุอรหันต์ก่อนออกบรรษาแล้วเข้ามาเฝ้าองค์สมเด็จปะญินวรเป็นอันว่าสมัยนั้นพระพุทธเจ้าทรงช้างให้แบกแต่ท่านก็แบกกันได้ท่า,านจะบอกว่าบารมีท่านเต็ม ก็อย่าลืมคาว่าบารมีแปลว่ากําลังใจถ้านหลายพวกเรานั้นท่านมีกําลังใจฉันใดพวกเราก็มีกําลังใจฉันนั้นคำสอยพระองค์สมเด็จพระกวันยังอยู่คขอโทนบริบูรณ์ยังไม่ได้สลายตัวไปจากโลกนี้ในบันทึกฉบับนั้นแทบบอกว่ามนุษย์ถึงตอนนี้ก็มาคิดในใจ ว่าถ้าเราเอาชนะไม่ได้นี่เราจะยอมตายซะดีกว่าจะไม่เข้าไปหาอาจารย์จึงกว่าเราจะชนะจิตเบื้องตนคําว่าชนะในตอนนี้พระอาจารย์บอกว่าถ้าหากว่าเธอจะปฏิบัติได้ทั้งชานสี่<ม>ก็ยิ่งดีถ้าไม่ได้ชานสี่ก็ให้ได้ธรรมปีติ ปีติคือความอิ่มใจแล้ว่าการโกงอาจารย์บรรดาท่านพุทธบริษัทท่านหลายไม่มีผลถ้าพระอาจารย์องค์ใดท่านปฏิบัติพระธาตามพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระทศพลจงขั้นได้เจตุปฏิยานสามารถรู้อารมณ์ใจของเราได้ไม่มีทางเจริกเลี่ยงได้ท่านันทึกววาอย่างนั้น แนะทำยังไงล่ะให้อารมณ์พุ่งตอนนี้บางครั้งใช้คำบรวนาว่าพุโทโธสามรอบก็ไม่ไหวบางคราวมันก็ดีท่านก็เลยจัดหาวิธีใหม่สิ่งที่อาจารย์สอนมันนั่นท่านกล่าวว่ามันละเอียดเกินไปสําหรับใจของท่านท่านจะหาลูกประคำท่านก็หาไม่ได้ เพื่อเข้าไปอยู่ในป่าช้า mm hmm. เข้าไปอยู่ในป่าชัด mm hmm. เข้าไปอยู่ในที่สงัดรูปกประคำเขาก็ไม่มีขายเกล่งกลาดเหมือนสมัยนี้เอาอะไรดี mm hmm. ก็ไปเอาไมโกรดมาได้กี่ไม่ก็ตามเอามากอบหนึ่ง mm hmm. กำหนดรูลมให้ใจเข้าออกให้ใจเข้านึกว่าพุทธ หายใจออกนกว่าโทหยิบไม่กรวดไปวางนอกจากสถานที่ที่มันกองไว้เท่าจากกองหนึ่งเม็ดหายใจเข้าว่าออวพุทธอวตาโธท่าไปเม็ดหนึ่งทำกันอย่างนี้ตั้งใจไว้ว่าถ้าเราชนะอารมณ์จิตเท่าไม่กรวดที่มีอยู่นี่ไม่ได้เราจะไม่ยอมเลิกเราจะยอมตาย ถามันทิต้ตแมบอกว่าใหม่ๆเกือบจะดิ้นตายว่าไปนสองสามเม็ดนั้นเนี่ยมันดิ้นพังจะแล้วมันไม่ยอมเอาด้วยคือหมายความว่ามันไม่ยอมจะทรงอยู่มันเพราะว่าพุทธโธเม็ดหนึง่งพุทธโธอีกเม็ดหนึง่ง พุทโธท,ที่สามพุทไม่ทันโทอารมณ์จิตมันก็โธอ,อาการอย่างอื่นมันเข้ามาแทรกมันคิดแต่งเข้ามาเห็นท่าจะไม่ไหวทันยังไงต่อสู้กันไปมันก็ไม่เกิดประโยชน์ใช้วัญญาณกาับตนเองคราวนี้ลุกคนเดินเดินวนไปวนมาวนมาวนไปมันจะคิดอะไรก็ช่าง เดินไปเดินมาเดินมาเดินไปอยู่สักครึ่งชั่วโมงครอ่ชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงในช่วงในการเดินนั้นก็นับก้าวเิ่งกโกดหนึ่งสองสามว่าไปตามจังหวะของก้าวและวบางที 9, ก้าวไปกบพุทโธพุทโท,โทไม่กําหนดรู้มหาไมใจเขาออกแล้วเอาตามเท้าเก้าเดินไปเดินมาเดินมาเดินไปสักครู่หนึ่งอารมณ์ก็โปรง่ง พออมดีก็ปล่อยใจสบายมันอยากจะคิดอะไรก็ปล่อยคิดไปให้รามมันเป็นสุขพออารมณ์เริ่มเป็นสุขก็กลับมาเล่นเม็ดโกรดใหม่จับเม็ดกรธหนึ่งเม็ดพุทโธเอาไปวางน,นอกกองหนึ่งเม็ดพุทโธเอาไปวางน,นอกกองอีกหนึ่งเม็ดท่านบอกว่าตอนนี้ชนะได้ เม็ดตรวจหมดกองไปแล้วใจยังสบายไม่เดือดไม่ร้อนหมายความว่าอารมณ์มันก็เริ่มเป็นสุขพอชนะไม่กรวดได้หมดกองก็มีความสบายนอนตอนนอนอยู่นี้ก็ต้องผ่อนหนักผ่อนเบาสำหรับจิตคืออารมณ์จิตมันอยากจะคิดอะไรก็ปล่อยมันคิดไปตามอารมณ์เมื่อมันอยากจะคิดนี่ก็คิดไป คิดคิดไปมันเลยหลับเพรหลับเพราตื่นขึ้นมาใหม่ๆม,มีกําลังใจพอะรู้สึกขึ้นท่านก็บอกจิตมันฝังอยู่มันก็จับคําว่าพุทธโธกาหนดรู้ลมหายใจเขาออกนอนอยู่แบบนั้นต่อสู้กาลมแบบนี้มาท่านบอกว่ากว่าจะชนะได้หลายวัน อารมณ์จิตเข้าถึงกว่าจะเข้าถึงจุดไอ้จุดก็จุดไม่ใหญ่นักเอาัแค่ปีติเท่านั้นต่อสู้กันจริง,รงๆให้เรามาโทรงนิ่งท่านบอกสู้กันอยู่หลายวันจนกว่าจะชนะได้คือเวลาทำนี่ไม่ได้ทำกันทั้งวันต้องมีอาการผ่อนหนักผ่อนเบาสำหรับอาร,รมณ์ที่แรกท่านบอกว่าเราไม่โง่ ใช้อารมณ์เครียดเกินไปเจ้าชนะใจทันทีทันใดให้มันเป็นไปตามความประสงค์มันก็เป็นไม่ได้พอมาเริ่มรู้จักผ่อนคลายอารมณ์บ้างถ,าาถ้าอารมณ์มณันเครียดก็เลิกเสียถ้าอารมณ์มันพุ่งจัดหนักก็เลิกหาอริยาบททำให้สบายนอนบ้างเดินบ้างยืนบ้างเหนาเหยียขาบ้าง ดีไม่ดีก็ไปเล่นอย่างโน้นหยิบอย่างนี้จับไม้มาเคาะบางบางคราวก็มองดูใบไม้มองดูยอดไม้มองดูดินใครจิตมันอยู่ที่ยอดไม้จิตมันอยู่ที่ใบไม้จิตมันอยู่ที่ดินตามทยาใัยบางครั้งก็หยิบไม้มาอันหนึ่งมันนั่งเคาะไม้เสียงป๊อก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 ให้หูมันอยู่ที่ไม้เคาะ บางทีก็เอาจิตไปจับที่พระพุทธรูปดูพระพุทธรูปทำมีพระพุทธลักษณะเป็นยังไงที่พระทำไว้มองไปเพ่งไปใจมันก็เป็นสุขพอใจมันเป็นสุขมีอารมณ์สงบสงัดก็เริ่มจับคำวนาวัคุโธอารมณ์ก็เกิดความแช,ช่มซึนท่านบอกว่าต่อสู้อยู่อย่างนี้ จนกว่าจะชนะใจได้ตามเวลาคือในระยะแรกเอาไม่กรวดมากรอบหนึ่งพุทธโธหนึ่งเม็ดพุทธโธหนึ่งเม็ดหมดกรอบหมดกรอบอ้แต่ตอนตอน้ตนๆมันไม่ทันังหมดกรอบมันไม่อยู่พราเล่นทานนี้เข้าบ่อยๆไม่กรวดไม่กรวดหมดกรอบใจยังอยากพุทธโธต่อไป เ่อยากุโทโธต่อไปก็ตั้งใจว่ากลับท้นอีกรอบหนึ่งถ้ามันไม่จบจิตมันสั้นเราจะตัง้งต้นใหม่เราจะยอมตายแต่ว่าต้องดูกําลังใจมันสั้นจริงๆท่านก็บอกว่าเพลนเหมือนกันในที่สุดรอบทีสองท่านก็สามารถทําได้แต่ว่าทั้งทงที่ทำรอบทีสองได้แต่ในการบางครั้งบางคราบางวันท่านบอกว่าไม่ไหวเหมือนกัน บางทีพอจับเข้าจิาตมันก็นึกพลานเมื่อพล่านจริงๆก็ต้องเลิกปลก่อยจิตให้สบายในที่สุดท่านก็สามารถชนะก,กําลังใจให้ทรงสมาธิได้ตามกําลังจํานวนไม่โกรธที่ส่งไว้พขาบรรดาท่านพุทตบริษัททั้งหลายมีสิบว่าปฏิบัตาิการปฏิบัติของท่านพอเท่าน,นี้มียาวเวลานี้มันหมดแล้วนี่ ขอบรรดาท่านหลายที่ไม่สามารถจะเอาชนะใจได้ปฏิลองปฏิบัติตามปฏิบาทาของท่านนียังนะวิธีเอาชนะจิตน่ยังไม่จบในวันนี้เพราะว่าชนะจิตเป็นสมาธิเสียเพียงสันส้นๆยังไม่จบแต่เวลามันจบแล้วตอนนี้ไปขอบรรดาสาวกขององค์สมเด็จสุภีทีแก้วจงใช้อริยาบทตามสมควร ท่านจะนั่งท่านจะนอนท่านจะยืนท่านจะเดินนั่งท่านไหนก็ได้ตามมัธยาศัยขอให้รักษากําลังใจของท่านให้คงอยู่ตามที่องค์สมเด็จพระรมย์โทรงต้องการสวัสด,ดี